สวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์สีแดงๆนั่นเองค่ะพี่น้องคะนะเป็นวันหยุดพักผ่อนนะคะ หลายท่านนะคะ ในการทำงานนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะคะพี่น้องคะนะ แต่ว่า ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะดูแลตัวเองดีๆเนาะแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะคะ ไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือไม่ว่าจะ ทำงานนะคะ ทุกอย่างนั้นจะต้องไม่ประมาทนะคะ ในทุกเรื่องนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ อ่าอันนี้ป้าหมอก็ต้องขอ อ่ากำลังใจกันหน่อยนะคะ ในวันนี้ขอกำลังใจนะคะ คนละหนึ่งไลค์นะคะหนึ่งแชร์หน่อยหนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะเนาะแล้วก็ติดตามด้วยในกรณีที่พี่น้องท่านไหนที่ ยังไม่กดติดตามนะคะ และ กดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนด้วยเนาะจะได้ดูคลิปนะคะของป้าหมอนะคะ เวลาลงไปปั๊บนี่ก็จะมีการเตือนนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เอาละในวันนี้เรามาดูกันค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องค่ะนะทำนายโดยรวม อ่าใบแรกพี่น้องวันอาทิตย์นะคะอ่า The Star นะคะ สำหรับ The Star นี่ ก็คืออยู่ในช่วงในลักษณะของน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของว่าพยายามที่จะใช้ชีวิตนะคะ อย่างที่ นิ่งๆบ้างแล้วสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ อ่าแล้วก็รู้จักรอคอยรอคำตอบ นะแล้วก็ค่อยๆเดินประคับประคองนะคะ หรือบางท่านคิดที่จะทำอะไรนั้นเนี่ย นะคะไพ่บอกว่า พี่น้องวันอาทิตย์ควรที่จะรีรอนิดนึงนะในลักษณะของสี่ดาบนั้น ความหมายก็คือถ้าเราจะลงทุนลงหุ้นณขณะนี้นอนรอก่อน อย่าเพิ่งนะคะพี่น้องและทำปัจจุบันให้ดีคือประคับประคอง ในวันพรุ่งนี้ดูว่าบางท่านอาจจะไม่สบายนะคะ ก็อาจจะต้องพักร่างบ้างนะคะ พักผ่อนนะนอนนิ่งๆบ้างนะคะอ่าอย่างนั้นเลย หรือใครที่มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ พี่น้องวันอาทิตย์เนาะอย่าเพิ่งที่จะ เอ่อพยายามที่จะแก้ไขมันเนาะ ถ้าเกิดว่าเราพยายามที่จะแก้ไขมันนั้นเนี่ยก็บอกว่า มันก็ไม่เป็นผลนะตอนนี้ก็ต้องใช้ เวลานะคะ เป็นตัวเยียวยา ยิ่งถ้าเกิดว่าเรายิ่งแก้ นะ ดาบมันก็จะยิ่งแทงเรานี่ไงคะในอย่างเงี้ยฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ ใครมีปัญหาอะไรอยู่นะตอนนี้เนี่ยก็บอกว่า นะ ประเดี๋ยวมันก็จะ มีแนวทางมีทางออกด้วยเงื่อนเวลานั่นเองค่ะ พี่น้องค่ะนะเป็นตัวที่จะ อ่านำพา ทางออกมาให้เรานะแล้วก็ไพ่ทักนะคะ บอกว่าพี่น้องวันอาทิตย์พยายาม ที่จะคิดโครงการอะไรในหัวเนี่ยนะคะ หลายโครงการเหลือเกินที่จะทำเนาะแต่ว่ายังอาจจะยังไม่ได้ดำเนินการนะก็คิดได้นะคะพี่น้องขานะแต่ใน ดวงในวันพรุ่งนี้ก็คือก็บอกว่าอย่าเพิ่งลงมือก่อนนั่นเองนะคะ เอาอย่างนั้นกันนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ค่ะอ่า มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้น เอ่อก็จะเป็นเด็กถือ ถ้วยนะคะสำหรับเด็กถือถ้วยก็คือค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกว่าอารมณ์ดีๆนะบางท่านก็อาจจะมีความรักความสัมพันธ์นะคะนี่นะคะ อ่ามีความสุขกับคนในครอบครัวคนรักนี่ นะคะแล้วก็อาจจะ มีข่าวดีนะคะได้ร่วมฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะเกิดขึ้นในบ้านในช่องของเรานะคะในบุตรหลานในบริวารในครอบครัวนะคะฉะนั้นในพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ป้าหมอคิดว่าน่าจะปกติมากอะเนาะแต่ว่าไพ่ทักก็คือยังคงที่จะ ทำงานนะคะยังคงที่จะเป็นผู้นำ ยังคงเป็นแม่ทัพยังคงที่จะต้องจัดการ อะไรด้วยตนเองเป็นหลักนะสำหรับสตริงนะคะค่อนข้างจะเหนื่อยคือพี่น้องวันจันทร์นะคะแต่ยังไงแล้วก็ต้องอดทนนะคะอ่าแล้วก็จะสำเร็จในทุกเรื่องนะด้วยพรสวรรค์ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ของพี่น้องวันจันทร์นะคะแล้วจะเกิดความอุดมสมบูรณ์ นะก็คือไพ่ The World นั่นเองค่ะโอเคค่ะถือว่าดีนะคะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารมาแล้วเทพแห่งเวทมนต์นะคะ อ่า เทพแห่งเวทมนต์นะคะแล้วก็หนึ่งถ้วยก็ถือว่าดีนะคะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้นะพี่น้องวันอังคารโชคดีในเรื่องของ อาหารการกินเนาะนี่อย่างนี้นะ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะและก็ ไพ่ขึ้นมาหกเหรียญก็คือมีภาระ มีค่าใช้จ่ายมีหนี้สินนะคะก็ถึงเวลาที่จะต้องใช้เนาะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะสำหรับหกเหรียญแต่ยังคงมีเครดิตอยู่นะคะมีคนช่วยเหลือเรื่องการเงินอยู่นะคะ อ่าและไพ่ทักนะคะ แปดถ้วยความหมายคือพี่น้องวันอังคารบางท่านก็อาจจะต้องออกเดินทางออกนอกพื้นที่ นะคะ อาจจะไปทำงานไกลๆละและก็ไม่อยากที่จะไปว่างั้นเนาะค่ะอ่าฉะนั้นแล้วก็แนะนำเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะ ไป นะต้องไปอยู่แล้วล่ะค่ะนะถ้าเกิดว่าเรามีงานทำเนาะอ่าไม่ต้องเป็นห่วงคนข้างหลังนะคะไปแล้วก็จะโอเคนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคาร โอเคค่ะทักแค่นี้นะคะและมาดูพี่น้องวันพุธ กลางวันบ้างนะคะสำหรับพุธกลางวันนั้นไพ่ตัวตนขึ้นเดวิลนะคะใบที่สอง เก้าถ้วย ใบที่สามนะคะ สามดาบค่ะ ใบที่สี่ไพ่ทักนะคะ สี่ สี่ไม้เท้าสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนี่ทักสองวันแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะคะเดวิลขึ้นสามดาบขึ้น นะ อันนี้จะทำนายไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในกรณีที่ท่านไหนที่มีครอบครัวแล้ว ท่านไหนที่มีคนรักแล้ว นะคะ ระวังจะมีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกระหว่างกลางและจะทำให้ มีความเดือดร้อนเกิดขึ้นไง นะคะอันนี้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ใครที่มีครอบครัวแล้วมีคนรักอยู่แล้วเว้นระยะห่างเหมือนโควิดเลยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะไม่งั้นจะเดือดร้อนนะ สามดาบ แล้วก็เดวิลอีกตัวหนึ่งนะคะอีกตัวหนึ่งก็ระมัดระวังในการลงทุนลงหุ้น ไม่ได้ร่วมทุนลงหุ้นไม่ได้ ลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงไม่ได้ลงทุนอะไรที่เป็นงานที่ผิดกฎหมายสีเทาๆสีดำไม่ได้นะคะพี่น้องนะ มันจะทำให้เราเสียหายอ่าว่าอย่างนั้นแล้วก็ไปทักยังดีอยู่ในเรื่องของ นะคะในส่วนของที่ดินในส่วนของบ้านช่อง นะคะในส่วนของกิจการ ที่ทำร่วมกับครอบครัวนะคะโชคดีในเรื่องที่ดินบ้านช่อง นะคะอย่างนี้แล้วก็บางท่านก็อาจจะขึ้นบ้านใหม่ก็ได้นะคะเตรียมตัวที่จะขึ้นบ้านใหม่ก็ได้นะคะเข้าเรือนหอก็ได้นะสำหรับบางท่านสำหรับสี่ไม้เท้านะเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของ กิจการนะคะหรือเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวคนรักนี่ดีนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเอาอย่างนั้นกันค่ะอ่ะระมัดระวังสองเรื่องละค่ะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพุธกลางวันเนาะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนว่าไงคะ อ่าได้เงินละนะหนึ่งเหรียญเอาไม่ใช่ราชินีเหรียญได้เงินจริงด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้ก็มีเม็ดเงินเข้ามาอัศวินเหรียญเงินมาเต็มๆตบมือให้กับพี่น้องวันพุธกลางคืนใครรอเงินอยู่ ก็จะมีเงินเข้ามาละค่ะพี่น้องค่ะนะโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินที่ดินอ่ามรดกนี่ได้ด้วยใครที่ทำกิจการเกี่ยวกับเรื่องของนายหน้า ขายที่ดินก็จะมี นะคะปิด ปิดงานขายได้ว่างั้นนะคะเขาจะมีค่าคอมมิชชั่นเข้ามาค่านายหน้าเข้ามานะคะเต็มๆเลยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะไม่ทำนายมากอะในวันพรุ่งนี้มีเงินเข้าแน่นะคะมีข่าวดีแน่นะคะแล้วก็ไปทักสาม ไม้เท้าก็คือติดต่อเจรจา นะไม่ว่าจะหาลูกค้า นะคะไม่ว่าจะหานายทุนไม่ว่าจะหาหุ้นส่วน สำเร็จหมดเลยนะคะพี่น้องคะมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะสำหรับสามไม้เท้านะคะมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่ด้วยนะคะออกนอกพื้นที่แล้วทำกิจทำการอะไรสำเร็จนะคะฉะนั้นสำเร็จหมดเลยนะคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ยไทมเรน นะคะก่อนหน้านี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องตำแหน่งงานแต่ว่าเป็นไปในทางที่ดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ รู้สึกว่าจะกลุ้มใจหน่อยนะคะ นี่กลุ้มใจนอนไม่หลับนะคะไม่ค่อยสบายนี่ไพ่ทักก็คือเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพระมัดระวังนะคะใครที่มีโรคประจำตัวอยู่นะก่อนหน้านี้หายไปแล้วอาจจะกำเริบได้นะคะถ้าเรามีความรู้สึกว่าไม่ดูแลตัวเองนะคะ พักผ่อนไม่เพียงพอนอนไม่หลับนะแล้วก็มีความเครียด นะคะ อยู่ในหัวด้วยเนี่ย ไปกันใหญ่เลยค่ะพี่น้อง อาจจะมีการ ไปหาหมอก็ได้นะ พี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้นะคะ ไปโรงพยาบาลนะ อย่างนี้ แต่ยังไงแล้วเนี่ยป้าหมอว่าไม่หนักนะคะ พี่น้องค่ะนะ แต่ยังไงก็อย่าประมาทนะ สำหรับ เดอะเรสนะคะ แล้วก็เก้า เก้าดาบนะคะ แล้วก็เด็กถือดาบก็คือ ก็บอกว่าอารมณ์ด้วยนะคะ อารมณ์เป็นหลักด้วยนะคะ การวิตกกังวลครุ่นคิดมันไม่มีผลดีนะคะ พี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ อ้าวทักสองเรื่องนะคะ หลักๆเลย มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นเป็นแบบไหนดูกันนะคะ เด็กถือเหรียญอืมพี่น้องวันศุกร์ก็หาเงินเก่งนะคะ นี่อย่างนี้หนึ่งไม้เท้ามีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ อ่ากิจการใหม่นะคะแล้วก็ไม่อยู่กับที่ในวันพรุ่งนี้อาจจะเดินทางนะคะ เดินทางไปโน่นไปนี่นะคะ ใช้รถใช้ถนน อย่าขับรถเร็วนะคะ พี่น้องวันศุกร์นะคะ อ่าและก็ไพ่ทัก ก็มีพลังขึ้น มีแรงมีไฟนะคะ อารมณ์ก็ไม่ค่อยปกติก็คืออารมณ์ร้อนในที่ต้องระมัดระวังระวังจะมีปากมีเสียง กับบริวารซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หัวน้องหัวหน้านะคะคุณพ่อคุณแม่ได้นะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะ อ่าหรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะหรือผู้ที่ถือกฎหมาย ต้องระมัดระวังนะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะนี่แต่โดยรวมแล้วมีเงินเข้ามางานเด่นนะคะพี่น้องค่ะนะเอาอย่างนั้นกันค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องค่ะเนาะพี่น้องวันเสาร์นั้นสองถ้วยนะคะก่อนหน้านี้ก็อาจจะเจอ อ่าคนรักนะคะเจอคู่แท้นะสองถ้วยขึ้นสองไม้เท้าขึ้น นะใครที่ขายของอยู่นะคะในวันพรุ่งนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนแล้วค่ะ สั่งออเดอร์เข้ามาเต็มๆเลยนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะ และก็มีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนะคะนี่เนาะ มีคนรักให้ความ อุดหนุนช่วยเหลืออุดหนุนค้ำจุนนะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะบางท่านก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของศาสนาทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมนะคะหรือบางท่านอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาอบรมคอร์สสั้นๆนี่ก็คือพี่น้องวันเสาร์นะคะ ในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันเสาร์โอเคค่ะพี่น้องค่ะนะเอาอย่างนั้นกัน และก็บางท่านก็อาจจะมีพันธสัญญาก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องของ เออขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือและได้แล้วก็ กรุณา ไป ทำตามสัญญาซะนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะก็ถือว่าดีค่ะในวันพรุ่งนี้โอเคค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็เฮงเฮงรวยรวยค่ะ สวัสดีค่ะ